โอเคโย่นะครับผม อาร์ เอ็น นะฮะอันนี้ แต่ผมไม่ใช่ อาร์ เอ็น ธรรมดา ผม อาร์ เอ็น Super อาร์ เอ็น นะฮะ อันนี้เรามารีวิวตัวอย่างเวจิโต้นะเวจิโต้นะฮะตัวละครที่ หาได้ทั่วไปนะ เป็นตัว secret แต่ว่าหาได้นะ จากตู้นี่มิสเตอร์ซาตานเข้าอยู่ด้วย เนี่ยตัวมันถ้ามามันจะเป็นรูปร่างหน้าต่างอย่างนี้นะ นี่นี่ นี่ แล้วพออีโวขึ้นก็จะเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้ผมรีวิวแบบเพิ่มไม่ตันนะ มัน ผมไปติด Anime Ranger X มากกว่าตอนนี้ สบายด้วยนะนี่ครับตัวนี้ stat ก็ประมาณนี้ของผม ไปดูกันดีกว่าครับ ตัวนี้ถามว่าเบจิต้าหายังไงฮะเราไม่จำเป็นต้องมีเบจิต้านะ ก็คือเรามีแค่โกคูตัวนี้ตัวเดียวก็พอละ ในการเป็นเบจิโต้ และเป็นตัวละครที่ ก็โกงนะ ไม่ใช่ว่าไม่โกงแต่โกงมากนะ เอาไปครับดูเลยดีกว่า let's go อ้าววางโกคูเอาค่าวางอยู่ที่หนึ่งพันนะ วางไปเลย โกคูผมผมมันหายกลายเป็นคูรินแทนแล้วอะ อ่ะ passive ของโกคูนะ passive ของโกคูที่มันมีให้นะ อันแรกนะจะเป็น เอ่อ เมื่อ ตรงนี้ได้รับเกียรติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เมื่อโจมตีเกรดจะขึ้นไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะสามารถสลับเป็นของเบจิต้าได้นั่นเองนะ นี่ฮะ swap ความหวังแห่งจักรวาลนะฮะ แปลไทย อ่ะมาดูท่าหน่อยนะครับ ถ้าเราอัพโงกุลไปเรื่อยๆนะฮะ โกคูจะเปลี่ยนท่าเป็น เอาผมลืมเปิดเอฟเฟกต์เหรอ โอ้โห คนดูก็ไม่บอกกันเลย นี่เหรอ ผมเปิดรายละเอียดต่ำอยู่ปะ เอฟเฟกต์ นี่ครับ งั้นปล่อยพลังขึ้นเต่าฮะ แล้วเราอัพไปอีกนะฮะ ก็จะเป็น ท่านี้ฮะ เป็นการที่เอาบอลนะฮะ ไปแปะใส่ศัตรู เอาเราดูเราดูตัวนี้กันดีกว่าครับ มันมีผมละ เอ้ย เอาไปครับ นี่ แล้วถ้าเราเอาไปอีกครับ มันก็จะเปลี่ยนท่าอีกเป็น ท่านี้ เคลื่อนย้ายพริบตาไปต่อย เออเนี่ยฮะ ชูชูเชื่อ ตัวละครที่เท่มากนะฮะ ชูชูชูเชื่อ ส่วนของโกคูนะ เป็นตัวละครที่ตีหนักตีแรงมากนะ อัพไปครับ จะเปลี่ยนท่าเป็น ท่านี้นะ อัพไปอีกครับ เป็นท่าหมัดมังกรนะ ท่านี้เป็นหมัดมังกร ต่อไปก็จะเพิ่มท่าขึ้นมาเป็น Super Spirit Bomb แต่จะเป็น skill กดแทนนะครับ ซึ่งอย่าไปกดนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูท้ายคลิปนะฮะ เพราะมันเขาบอกว่ามันสามนาทีเลย อ่ะ กดสลับแล้ว Help me Vegeta ก็คือเบจิต้าจะตันนะฮะ เดี๋ยวจะไปดูเบจิต้าแบบไม่ตันนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขายตัวนี้ก่อนนะ เราไม่รีบนะ แต่คนดูคงรีบ แล้วผมจะอัพทำไม เออ หลอน เดี๋ยวเคลียร์มอนตรงนี้ก่อนนะ อ่า ลืมบอกครับ passive skill สองของซุนโกคูนะ สร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอ่อ มันจะสร้างความเสียหายต่อเมื่อศัตรูนะ ไม่ได้อยู่ในระยะของมันเป็น เป็นเวลา สี่สิบ วินะ เมื่อศัตรูเข้ามานะ ในรัศมีของโกคู เอ่อ เป็นเวลาสองวิ ซึ่งถ้าผมอธิบายงงก็ขออภัยด้วยนะ นี่ก็จะนี่ คือ stack ตรงนี้เก็บได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะเก็บทีละสองวิขึ้นทีละสองวิ นี่ครับ ขึ้นมาครับ มันจะเต็มได้ถึงร้อยเลย นี่มันจะเพิ่มเรื่อยๆ ถ้าว่าศัตรูไม่อยู่ในวงของโกคูนะ แล้วเมื่อเนี่ย passive ตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็จะส่งผลได้ถึงเบจิต้าเลยนะ เบจิต้าจะเก็บไปด้วย อ๋อ เมื่อกี้ผมอ่าน passive ผิด skill นะ อันนี้จะเป็นตอนสลับนะฮะ ขออภัยนะ อันนี้เพิ่ม passive ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เมื่อศัตรูไม่ได้อยู่ในระยะ ผมขออภัยนะฮะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเติ้ล ดู อะไร โอ้ยครับ เมื่อกี้ไปทำธุระมา อันนี้ครับ เบจิต้านะฮะ ตีเร็วนะ ตีตัวมันตีเร็วมาก นี่ครับ ตัวมันจะเป็นการปล่อย ไอ้ พาสอัลต้านะ ไม่ใช่นะ มันออไม้ เนี่ยมันจะยิงออกไป อัพไปเรื่อยๆครับ อัพไปเรื่อยๆก็จะเป็นการตีทางตรงนะ ตีไปทางตรง อย่างเงี้ย ยิงลำแสงไป อ่า ไอ้ passive สุดท้ายนะฮะ ทุกครั้งที่ เบจิต้าได้รับความเสียหายนะ เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ passive นี้จะถูกส่งต่อไปตอนระหว่างสลับ ก็คือจะส่งไปให้ตอนร่างฟิวชั่นกับโกคูด้วยนั่นเอง นั่นเองนะฮะ ซึ่งเราอัพไปเลยฮะ นี่ถ้าปุ้ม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  Super Warrior ซุปเปอร์เออร์วันเล่ครับ อัพไปแล้ว อัพให้ตันเลย นี่ครับจะเปลี่ยนเป็น Final Flag แล้วก็ฟิวชั่น วิธีการฟิวชั่นนะ ต้อง swap ไปถึง สิบสาม ครั้งนะ ซึ่งวิธีง่ายๆนะ ซูมมานะ มันจะต้องอย่างเงี้ย กดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นี่ครับ ปุ้มโกคูลงมา นี่โกคูลงมาปุ๊บ ไม่ ไม่ stun ไม่ stun ดิ เอาเคลียร์มันจีมานะ ไปเคลียร์มัน สวอปไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ คลิกดูได้นะ อันนี้สวอปไปสามครั้งละ เดี๋ยวผมปรับให้มันตีลาสดีไหมเออเอาไปตี เอ้ย โกคูไม่ตีลาส อย่าไปกดนะฮะ อันนี้นะอย่าไปเพิ่งเกิดนะฮะ เมื่อกดแล้วนะ โกคูจะหายไปนะ จะไม่สามารถสลับได้นะ จะ ใจนี่จะเป็นเบจิต้าตลอดนะ นี่ครับ รอครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่แบบว่าสวอปครบแล้วนะ อ่ะ อันนี้โกคูใกล้จะสวอปครบแล้วนะ เราสามารถกดดูได้นี่ เป็นครั้งแล้ว ตัวมันเก่งนะฮะ ก็คือใครโกคูจะตีหนักนะฮะ เกมนี้ ใครที่ชอบสายตีหนักนะฮะ ให้เลือกโกคูมานะ ใครที่แบบเน้นไว เน้นซอยนะ เลือกเบจิต้าดีกว่านะ เรียกว่าฟิวชั่นเอชั่น ชึบชาใส่ต่างหู ปุ้ม ซุปเปอร์เวจิโต้มาแล้ว นี่ฮะ โคเทจะเป็นการใช้ท่า อะไรเอ่ย พลังขึ้นเต่านะ นี่อย่างเท่ตัวมัน เอาขาตัวนี้ทิ้งไปนะ อัพไปก่อนนะ อัพปิโต้ไป เปลี่ยนท่า เป็นท่า ตาบอลฟ้าแล้วก็ มีดาบขึ้นดาบนะ อ่ะเรามาอ่าน passive ของเบจิโต้กันหน่อยนะ Passive ของเบจิโต้นะฮะ ก็คือ ตั้งแต่ฟิวชั่นเบจิโต้มาครับเบจิโต้จะได้รับเอ่อ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่สิบ วิ แล้วเมื่อผ่านไป สี่สิบ วิเบจิโต้ จะได้ damage เพิ่มทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ speed ลดลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะทั้ง speed และทั้ง damage เมื่อ เมื่อการโจมตีจะ แล้วก็ทุกอย่างจะไม่ทำอะไรต่อเบจิโต้นะ จะ dodge ไปหมดเลย ท่าต่อไปครับ alright หากศัตรูครับโดน โจมตี เอ่อประมาณแบบ ตีบ้านของเรานะ ศัตรูของ ศัตรูจะโดนตีกลับมาแล้ว แล้วพวก อะไรอย่างนี้ก็จะโดน damage ขึ้นไปอีกสาม สามเปอร์เซ็นต์เป็นสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเคมันจินะ และเมื่อ enemy นะ ที่มันฮิวเลือดได้นะ มันแบบ หนักๆอะฮิวเลือดหนักๆครับเบจิโต้จะสามารถตีเข้าได้เลยนะ passive นี้ก็จะเหมือน ต้องเล่นต้องมันจะเหมือนข้างบนนะ เบจิโต้นะจะทำการโจมตีจะเพิกเฉยต่อความลดความเสียหายของ enemy นะ ทุกครั้งที่ เราโจมตีหรือใช้มันใช้สถานะที่ ใส่เราแล้วเบจิโต้ทำการสวนกลับทันทีแล้ว damage เพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับขั้นต่อไปครับ นี่ ท่านี้ครับใช้ดาบ อย่างเท่ จึง เอาขั้นต่อไปครับ เป็นการ Dimension Slash โอ้โหอย่างเท่ทุกคนขั้นสุดท้าย damage อยู่นี่ฮะ มันไม่ใช่ตัวที่เราเก็บ stack ดา buff ไปนะ ตัวมันเลยอาจจะเบา ผมแนะนำให้หาโมนานะตัวนี้ ครับ ใครอยากให้ผมปรับอะไรก็เบจิโต้นะฮะตัวคอ